สวัสดีพี่น้องปากใต้นะครับผมวันนี้มากันอยู่นั่งโมงนะครับนั่งโมงเลยนะครับผมกำลังเดี๋ยว
จูบกันแน่นอนนะฮะจูบกันแน่นอนนะฮะ
อย่านะครับไฟแดงขึ้นที่สังเวียนนะครับเหมือนมวยทะเลมากเลย
เอาเด้าแล้วฮะเด้าแล้วฮะ
ไม่ใช่นะครับพี่น้องแรงท้ายแรงท้ายพี่บ้าง
แรงตายเอา
อันนี้ก็ไอ้ฟังฟังฟังนุ้ยฟังฟังฟังอะไรฟังเบ้านะครับ กำลังจะ พากันไปเนาะวันนี้กระซิบข้างหูพี่บอกหนูเบาๆรักของเรารักของเรามันก็ทำท่าตามที่เตรียมไว้ดิวะ นุ้ยนุ้ยนุ้ย นุ้ย คนไหนเป็นนุ้ยเป็นบ้าดิ อันนี้เอาพี่เบ้าพี่เบ้ายกมือดิพี่เบ้า เออเอา เอาเอานุ้ยนุ้ยใครเป็นนุ้ย เนี่ย เอาพี่เบ้าก่อนพี่เบ้ายกมือขึ้นเอาพี่เบ้าเอาพี่เบ้าพี่เบ้าคนไหน เอาพี่เบ้าคนไหน เอาพี่เบ้า อ่าเอานุ้ยนุ้ยทีนี้นุ้ยยกมือขึ้นนี่โอเคพี่เบ้ากำลังจะบอกกับนุ้ยกระซิบข้างหู พี่บอกหนูเบาๆรักของเราไม่เลวไม่ไหล ข้อกอด ยอดนางตลอดไป ชีวิตนี้บอกรักพี่รักเธอ มือกำลังลวงเข้าไปตรงนั้นไม่ใช่ พี่บ้าไม่ใช่อย่างนั้นนะ เดี๋ยวเอาผมเอาตามก่อนมาก่อนรักแก้วตาสักห้าร้อยชาติ ก็เป็นทานกับนวลนางเสมอ เฝ้าพี่ลมพี่เฝ้าชมแต่เธอ ขอดมตูดหน่อยนะ
มาแล้ว พี่เบาพี่เบาทำไรอยู่ ทำไร ก็นั่งรอเธอนี่แหละเออ อย่าอย่าทำแบบนี้พี่เบาอย่าจกอย่าจกไม่เอาเดี๋ยวขอขอขอเดานิดนึงขอเดานิดนึงขอเดาโอ้โหเย่ เย่
โอ้โห
พี่เบามันเซียวมันเซียวอย่าทำพี่เบาอย่าจูบสไลด์คอทำไมพี่เบา
เดี๋ยวเดี๋ยวห้อมห้อมเลยนี่ โอ้โห
พี่เบาขอจากบ้านเนี่ยโอ้เออเออ เออพี่เบาอย่าทำ
เออ อย่าทำอย่างนั้น
โอ้ยโอ้ยเราไม่ไหวแล้วเออเออพี่เบาเออ
เออ เออ เออ
โอ้โห โอ้โห
จบยัง
โอ้โห ขอได้ขอได้ยี่ดิ
ฮะ
ขอช้า
ไปไหนไปไหน จบยังจบยัง อ้าว อ้าวผี นั่งจบแล้วครับ นั่งจบแล้วมานอนทับกันทำไม ฮัลโหล จบแล้ว จบแล้วใครมา